สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆ ทุกท่านครับ วันนี้ยามเย็นขึ้นมาสวนครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับเพื่อนๆ ครับ บรรยากาศหลังฝนตกในสวนทุเรียนครับ วันนี้ก็จะมาดูหญ้าครับ จะเข้ามาตัดหญ้านะครับ แต่ก็มาเย็นแล้วนะครับ น่าจะได้ทำวันหลัง เพื่อนๆ ครับ การที่มีหญ้าในต้นทุเรียน ในสวนทุเรียนนี่ครับ นะครับ บางอย่างมันก็เป็นส่วนดี บางสิ่งมันก็เป็นส่วนเสียนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีหญ้าดีนะครับ หญ้ามันจะได้บังไม่ให้ดินถูกแสงแดดนะครับ แต่ในช่วงหน้าฝนเพื่อนๆ ครับ ช่วงฤดูฝนนี่ครับ ถ้าเป็นหญ้ารกมากแรงนะครับ มันก็จะทำให้มีความชื้นนะครับ มีความชื้นมากนะครับ ก็มันอย่างของผมนี่ครับ ที่ผมถ่ายเพื่อนๆ ดูนี่ครับ ช่วงนี้บ้านผมฝนมากเลยครับ มีฝนตกชุกมากนะครับ ผมก็ทำการเข้ามาดูเพื่อที่จะต้องการตัดหญ้านะครับ และก็ทำให้มันเตียนนะครับ เพื่อนๆ ดูว่ามันรกมากครับ พอรกมากนะครับ มันก็มีความชื้นนะครับ เป็นปัญหาหลักในการทำให้ทุเรียนรากเน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเข้ามาดูก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการตัดหญ้านะครับ ถางหญ้านะครับ ใต้โคนให้เตียนนะครับ ก็บางส่วนนี่ผมเลี้ยงวัวนะครับ ผมเลี้ยงวัว ผมก็ตรงไหนงาม ผมก็จะมาเล็มเล็มเล็มไปให้วัวกินก่อนนะครับ แต่ว่าจะทำการตัดทั้งหมดนะครับ เคยฉีดหญ้าแล้วนะครับ เคยฉีดหญ้าในสวนเรียนนะครับ พอฉีดไปเนี่ย การฉีดหญ้านี่ข้อดีมันก็คือสามารถที่จะไม่ให้หญ้าขึ้น กำจัดหญ้าได้หลายเดือนมากครับ ประมาณ 5-6 เดือนเลยครับ ต่อก็จะขึ้นใหม่ แต่ถ้าเหมือนเราใช้วิธีการถางนะครับ สักเดือนหนึ่งก็แตกใหม่เลยครับ แต่เราก็เลยต้องถางอยู่เรื่อยๆ นะครับ ฉีดก็ฉีดได้ครับ แต่อย่าฉีดให้ถึงใต้โคนนะครับ การฉีดหญ้านะครับ ฉีดดูดซึมอะไรแบบนี้ เว้นจากโคนนะครับ สัก 1 เมตรนะครับ อย่าไปฉีดให้ถึงโคนนะครับ เรียกว่าฉีดนะครับ อย่าฉีดให้สูงนะครับ ฉีดให้ต่ำนะครับ ผมก็เคยฉีดนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยฉีดนะครับ แต่รอบนี้น่าจะเลือกวิธีการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็จะทำการตัดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับ